ทั้งการใส่เสื้อสีตามวันเพราะคิดว่าเป็นมงคล และมันทำให้คนไทยจำวันเกิดของตัวเองได้ว่าเกิดวันอะไร ไม่ใช่แค่จำวันที่จำเดือนและปีเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Thai Thai Series วันนี้ Riam ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องสีประจำวัน ความจริงเป็นคำถามที่มีนักเรียนถามเข้าไปในช่อง comprehensible Thai นะคะ แล้ว Riam ก็เล่าเรื่องสีประจำวันกับพี่อาร์ตี้ในคลิปวิดีโอที่จะลงในช่อง comprehensible Thai ไปแล้วนะคะ แต่วันนี้ก็มาเล่าอีกครั้ง เพราะว่ามีบางอย่าง มีบางมุมมอง ที่อยากเล่าเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยเอามาเล่าในช่องของตัวเองด้วยนะคะ Riam เห็นว่ามีคนไทยก็สงสัยเหมือนกันนะ ว่าประเทศอื่นๆ ชาวต่างชาติ เขามีความเชื่อเรื่องสีของวันไหม เขาก็เลยไปถามเพื่อนที่อยู่อเมริกา ถามที่ออสเตรเลีย ว่าคุณเชื่อเรื่องสีประจำวันไหม หรือว่าในประเทศคุณ คุณต้องจำสีประจำวันไหม ว่าวันจันทร์สีอะไร วันอังคารสีอะไร มีหลายๆคนบอกว่าเพื่อนเขางงมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าคนไทยพูดถึงอะไร แล้วก็ทำไมต้องมีสีประจำวัน ไม่รู้ แล้วบางคนก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวนะว่าเขาเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า แต่ว่าความเชื่อนี้มันไปพร้อมกับศาสนา ถ้าคนนั้นมีพื้นฐานหรือว่ามีคนในครอบครัวที่นับถือเกี่ยวกับเทพของฮินดูนะคะ เขาก็จะมีความรู้เรื่องสีประจำวันอยู่บ้าง อาจจะรู้เล็กน้อยหรือว่ามีความเชื่ออยู่ก็มีนะคะ ในที่นี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ประเทศไหน อาจจะขึ้นอยู่กับว่าเขามีคนที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาฮินดูหรือเปล่านะคะ ก็จะเข้าใจและก็รู้เรื่องนี้มากกว่า เพราะตอนนี้หลายๆคนก็สามารถบินไปเรียนไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ได้ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ประเทศแล้ว อยู่ที่ความเชื่อของคนในครอบครัวนะคะ สีประจำวันทั้ง 7 วันที่ Riam ท่องนะคะ ท่องก็คือพูดพูดพูด บางครั้งพูดจนแบบไม่ต้องคิดก็ได้นะคะ เพราะว่าพูดบ่อยแล้ว 1 วันอาทิตย์สีแดง 2 วันจันทร์สีเหลือง 3 วันอังคารสีชมพู 4 วันพุธสีเขียว 5 วันพฤหัสบดีสีแสด 6 วันศุกร์สีฟ้า 7 วันเสาร์สีม่วง Riam พูดได้แบบไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่ต้องใช้ความคิด ไม่ต้องจำอะไรมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆท่องบ่อยมาก แล้วก็เพิ่งจะมารู้นี่เองว่าทำไมถึงต้องท่อง เดี๋ยววันนี้ Riam จะเล่าให้ฟัง เป็นวันตามดวงดาวใช่ไหมคะ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ ถ้าจะมองให้เป็นเรื่องของดวงดาว ดวงดาวนะคะ ที่อยู่บนท้องฟ้า เราก็เห็นว่า อ้อ เขาพูดตามดวงดาวก็คือเป็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ สังเกตดูดีๆนะคะ จะมีความแตกต่างอยู่นิดหน่อย ตรงที่ Riam จะไม่ได้พูดว่าดาวอาทิตย์ แต่ Riam พูดว่าดวงอาทิตย์ Riam ไม่ได้พูดว่าดาวจันทร์ Riam พูดว่าดวงจันทร์ แต่ความจริงก็ใช้ได้ทั้งหมด แต่ส่วนใหญ่พระอาทิตย์กับพระจันทร์จะพูดคำว่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์มากกว่า ส่วนดาวอังคารจะไม่พูดว่าดวงอังคาร จะพูดว่าดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ แต่ว่าความเชื่อที่มาจากศาสนาฮินดูนะคะ ก็จะแตกต่างออกไป ที่เราไม่ใช่แค่ดูตามดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์นะ แต่ความเชื่อของฮินดูนะคะ ก็คือการสร้างดวงดาวขึ้นมา ความจริงแล้วมันก็มาจากดวงดาวนั่นแหละ แต่บางครั้งเราก็เลือกที่จะใช้ดวงสั้นๆ หรือว่าใช้แค่คำว่าดาวสั้นๆ ก็ดูคล้ายๆกัน แต่อะไรที่เราพูดว่าเป็นดวงเนี่ย จะมีลักษณะวงกลม เหมือนมีน้ำหยดใส่เสื้อ แล้ว Riam ก็บอกว่าซักไม่ออกเลย เป็นดวงเลย เสื้อเป็นดวงเลย เป็นอะไรที่มันเป็นวงกลมนะคะ ตามความเชื่อของฮินดูนะคะ คนที่สร้างดวงดาวต่างๆ ก็คือพระอิศวร หรือพระศิวะนั่นเอง ความเชื่อเกี่ยวกับฮินดูเนี่ยเข้ามาในไทยมานานนานมากๆ เท่าที่ Riam อ่านมานะ เข้ามาก่อนที่จะมีพระมหากษัตริย์ ในราชวงศ์จักรี รัชกาลที่1 รัชกาลที่2 คือตอนนั้นความเชื่อเกี่ยวกับฮินดูก็เข้ามาแล้ว แล้วเราก็เชื่อเกี่ยวกับโชค โชคดี โชคไม่ดี และศาสนาฮินดู พระศิวะ หรือพระอิศวร ตามความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาว เราไม่ใช่คิดแค่ว่าดาวอาทิตย์อยู่วันอาทิตย์ แต่ในความเชื่อฮินดู พระศิวะเป็นผู้สร้างพระอาทิตย์ เป็นผู้สร้างพระจันทร์ เป็นผู้สร้างพระอังคาร พระพุธ พระฤหัส พระศุกร์ พระเสาร์ และก็มีอย่างอื่นด้วย พระศิวะเอาสิ่งต่างๆมาบด บด บด บดให้เป็นผง ผงละเอียดเล็กๆนะคะ แล้วก็พรมน้ำมนต์ หรือเขาเรียกว่าน้ำอมฤต น้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์ น้ำที่ถ้าเกิดเราได้รับมา แล้วเราจะโชคดีนะคะ เรียกว่าน้ำอมฤต มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ ก็คือการพรมน้ำอมฤต แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีต่างๆ เป็นการสร้างดวงดาวขึ้นมา อันนี้คือเทพประจำวันอาทิตย์นะคะ เทพหรือเทวดาที่อยู่ในวันอาทิตย์ พระอาทิตย์ถูกสร้างขึ้นจากการเอาราชสีห์ ราชสีห์หรือสิงโตนะคะ สิงโต6ตัวมาบดให้เป็นผง แล้วก็พรมน้ำอมฤต น้ำที่เวลาที่โดนอะไรแล้วก็จะเกิดความโชคดี แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีแดง พระศิวะก็สร้างเป็นพระอาทิตย์ขึ้นมา พระจันทร์ พระจันทร์ก็เกิดจากการที่พระศิวะหรือพระอิศวรนะคะ เอานางฟ้า นางฟ้าก็คือผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่อยู่บนสวรรค์ ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นคำว่า angel แต่ว่าภาษาไทยก็จะแยก เทวดาก็จะคิดว่าเป็นผู้ชาย นางฟ้าก็จะเป็น angel ที่คิดว่าเป็นผู้หญิงนะคะ เอานางฟ้า 15 นาง มาบด บด บดให้เป็นผง พรมน้ำอมฤต แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีเหลืองนวล สร้างขึ้นมาเป็นเทวดาพระจันทร์ และเทวดาพระอังคาร พระอิศวรก็เอากระบือ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าควายนะคะ ควาย8ตัว เอามาบด บด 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 พรมน้ำอมฤต แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีแดงหลัว ก็คือเป็นสีแดงที่ไม่ชัด สีแดงหลัวหลัว เหมือนเวลาที่เราฟังพยากรณ์อากาศตอนเช้า วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส หรือว่าวันพรุ่งนี้จะมีเมฆมาก ฟ้าหลัว ให้ขับรถอย่างระมัดระวัง ก็คืออะไรที่มันมองแล้วไม่ชัดนะคะ ในที่นี้บอกว่าห่อด้วยผ้าสีแดงหลัว ต่อไปเทวดาพระพุธนะคะ พระอิศวรสร้างขึ้นจากคชสาร คชสารมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าช้าง ช้าง 17 ตัวนะคะ เอามาบด บด บด พรมน้ำอมฤต แล้วก็ห่อด้วยผ้าสี สีเขียวค่ะ เทวดาพระพฤหัสนะคะ เกิดจากพระอิศวรเนี่ยร่ายเวท นี่คือการร่ายเวทนะ พระฤาษี19 ตน พระฤาษีเนี่ยจะมีลักษณะนามว่าตนนะ พระฤาษี19 ตน นำมาบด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  บดเป็นผง พรมน้ำอมฤต และห่อด้วยผ้า เป็นผ้าสีแสดนะคะ หรือว่า Riam อ่านภาษาอังกฤษนะ ผ้าสีแสด เขาบอกว่าเป็น bright red orange คือสีมันอาจจะแบบบอกได้ไม่ชัดเจน มันมีเหมือนหลายสีผสมกันนะคะ พระศุกร์ พระศุกร์เกิดจากพระอิศวร ร่ายเวท ร่ายเวทให้โค โคหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัว วัว 21 ตัวนะคะ เอามาบด บด บดเป็นผง ห่อด้วยผ้าสีน้ำเงิน หรือผ้าสีครามนะคะ เป็นสี light indigo blue นะคะ เป็นสีน้ำเงินสีคราม ห่อด้วยผ้าสีน้ำเงินสีครามเสร็จแล้วก็พรมน้ำอมฤต พระเสาร์เกิดจากพระอิศวรนะคะ นำเสือ เสือ10ตัวมาบด บด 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 แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีดำหลัว ผ้าสีดำหลัวนะคะ ในภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเป็นสี dark brown sepia ผ้าสีดำหลัวนะคะ แล้วก็พรมด้วยน้ำอมฤต มีเทวดาประจำทั้ง7วันแล้ว นอกจากนั้นก็จะมีพระราหูและพระเกศด้วย พระราหูเนี่ยเกิดจากพระอิศวรเอากะโหลกของคนตายนะคะ 12 กะโหลก หรือว่าเรียกว่าผีขโมด เป็นผีนะคะ ผีขโมด 12 ตัวนำมาบด บด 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 ห่อด้วยผ้าสีทอง แล้วก็พรมน้ำอมฤต และพระเกศนะคะ เทวดาพระเกศเกิดจากพระอิศวรนะคะ นำพญานาคที่เห็นในรูปนี้นะคะ พญานาค9ตัวมาทำให้เกิดเป็นพระเกศนะคะ สำหรับพระราหูกับพระเกศนะคะ จะไม่ได้อยู่ใน7วัน เพราะว่า7วันเนี่ยมีครบทั้งพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระฤหัส พระศุกร์ พระเสาร์ ส่วนพระราหูและพระเกศนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แทรกเข้ามา ถ้าตามความเชื่อโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือว่า Astrology จะมีพระราหูและพระเกศเข้ามาด้วย ก็คือจะเข้ามาแทรกใน7วัน เวลาที่พระราหูเข้ามาแทรก ดวงดาวที่แบบเป็นพระราหูเนี่ยเข้ามาในช่วงนั้น หลายๆคนนะคิดว่ามันจะทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้น หรือว่าเกิดเคราะห์ร้ายนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะเกิดเคราะห์ร้ายอย่างเดียวนะ อาจจะเกิดสิ่งที่ดีๆกับคนบางคนก็ได้ แต่ว่าจะไม่เหมือนกัน แต่หลายๆคนก็เชื่อว่าถ้าราหูเข้าจะเกิดสิ่งที่ไม่ดี ส่วนพระเกศก็คือเป็นพระที่แบบจะเข้ามาแทรก เป็นเทวดาที่จะเข้ามาแทรก เพื่อทำให้เรื่องต่างๆดีขึ้นนะคะ จะค่อนข้างจะตรงกันข้ามกับพระราหู อะไรที่ไม่ดีถ้าเกิดมีพระเกศเข้ามาแทรก ก็จะช่วยเปลี่ยนให้ดีขึ้นค่ะ อันนี้คือความเชื่อตามฮินดูนะคะ สำหรับการสร้างดวงดาวต่างๆ และความเชื่อเหล่านี้ทุกวันนี้คนไทยก็ยังมีความเชื่อ ทั้งที่บางคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ Riam ก็เลยกลับไปอ่านไปศึกษาดูอีกครั้ง แล้วก็เห็นว่าความเชื่อนี้มีมานานมากๆ มาพร้อมกับความเชื่อของเทพเจ้าของฮินดูนะคะ และมีบันทึกของสุนทรภู่ สุนทรภู่ถ้าเกิดเปรียบนะ เปรียบเทียบกับของต่างประเทศก็คือเชคสเปียร์ แต่เป็นเชคสเปียร์ของประเทศไทย เป็นคนที่แต่งบทประพันธ์ สุนทรภู่เป็นคนแต่งเรื่องพระอภัยมณี เป็นคนที่เขียนเรื่องเก่ง แต่งกลอนเก่งนะคะ น่าฟัง สมัยก่อนเขาต้องแต่งเป็นกลอนนะ เพราะเขาต้องใช้ท่องจำเยอะ และสุนทรภู่ก็เคยแต่งกลอนเกี่ยวกับสีของเสื้อผ้า ว่าวันจันทร์ต้องใส่เสื้อสีอะไร วันอังคารต้องใส่เสื้อสีอะไร วันพุธต้องใส่เสื้อสีอะไร เพราะมันมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการออกรบ ในสมัยก่อนเขาจะสู้รบกันใช่ไหมคะ สู้รบกัน และต้องมีความเชื่อว่าใส่เสื้อสีอะไร จะทำให้รบชนะ หรือว่าวันนี้ออกรบได้ไหม เป็นวันที่เหมาะที่จะออกรบไหม หรือว่าออกรบวันนี้จะชนะคนอื่นหรือเปล่า ก็ใช้ความเชื่อในโหราศาสตร์ หรือว่า astrology จะพูดว่าทั้งหมดไหมก็ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่มากๆเลย ที่ถ้าเกิดใครเคยดูหนังไทยนะ เวลาที่เขาจะแต่งงาน จะออกรบ ทำอะไรสักอย่างเนี่ย เขาต้องเอากระดานมาขีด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  เขียนเพื่อหาว่าตอนนี้ดวงดาวดวงนี้อยู่ที่ไหน เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากที่ Riam ไม่ค่อยได้เรียนรู้เรื่องนี้ แต่ Riam รู้ว่าแม่ของ Riam เป็นคนที่เหมือนรับความรู้มาจากผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ แม้แต่ตอนที่ Riam เข้ามาในบ้านหลังนี้ที่ Riam สร้างนะคะ Riam สร้างบ้านหลังนี้และวันที่ Riam จะเข้ามาอยู่ แม่ก็จะบอกว่าตอนนี้นะ เป็นเดือน มีนาคมเมษายนอะไรแบบเนี้ยเขาจะรู้ว่าดวงดาวดาวพุธดาวพฤหัสตอนนี้อยู่ทิศทางไหนนะ โอ้โห คือเก่งมาก เหมือนนักดาราศาสตร์คนหนึ่ง นักดาราศาสตร์ก็คือคนที่ศึกษาเกี่ยวกับดวงดาว อยู่ไกลไหมส่องดูดาวอะไรประมาณนี้นะคะ เรียกว่านักดาราศาสตร์ คือแม่ของ Riam มีความรู้ว่าตอนนี้ ดาวพุธอยู่ตำแหน่งไหน ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์อยู่ตรงไหน และก็มีความเชื่อเกี่ยวกับว่า เขาเรียกว่าดาวเพดาน ถ้าเกิด ดวงดาวดวงนี้ที่เป็นดวงดาวของความโชคไม่ดีอยู่ทิศทางไหน เราอ่ะอย่าเดินหันหน้าเข้าไปทิศทางนั้น หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ตอนที่ Riam เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ แม่บอกว่ามันติดตำแหน่งของดวงดาวนะ บ้านที่ Riam อยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ถ้าเกิด Riam เนี่ยเดินทางมาถึงบ้านหลังนี้เนี่ย Riam ต้องหันหน้าไปในทางที่มันเจอดวงดาวที่ไม่ดี แม่ก็เลยบอกว่า ถ้างั้นก็ไปนอนที่บ้านป้า จะอยู่อีกทิศทางหนึ่ง แล้วพอถึงวันที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ย Riam จะหันหน้าเข้ามาในทิศทางที่ มันเป็นดวงดาวที่ดีนะคะ ส่งผลที่ดีต่อบ้านและชีวิตของเรา อันนี้ก็คือความเชื่อนะ ที่มาเล่าให้ฟังที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงๆนะคะ อย่างที่ Riam บอกไปว่ามีตั้งแต่ก่อนที่จะมี พระมหากษัตริย์รัชกาลที่1 พระมหากษัตริย์รัชกาลที่2 ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับสีของเสื้อและก็พลัง หรือว่ามันมีพลังบางอย่างนะคะ สีเสื้อใส่เสื้อสีไหนดีนะคะ เหมือนในตารางนี้ คนไทยหลายๆคนก็จะรู้จักนะคะ วันจันทร์ต้องใส่เสื้อสีอะไรดีต่อการงาน การเงินต้องใส่เสื้อสีอะไร ความรักต้องใส่เสื้อสีอะไร สีขาว หรือว่าสีที่เป็นกาลากินี กาลากินีก็คือทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ก็ให้หลีกเลี่ยง ก็คือ อย่างตัวอย่างวันจันทร์ก็คือสีแดงนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า นอกจากว่าจะจำว่าวันนี้เป็นวันอะไร ใส่เสื้อตามวัน และเราเนี่ยเกิดวันอะไรด้วย Riam เชื่อว่าคนไทยรู้ว่าตัวเองเกิดวันอะไร เวลาที่ Riam ถามนักเรียนบางคนบอกว่าเกิดวันอะไรคะ นักเรียนก็จะตอบเป็นวันที่ 1 วันที่2แบบเนี้ย Riam ก็จะถามว่าเกิดวัน Riam หมายถึงวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสแบบนี้ค่ะ เขาก็แบบ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยคิดไม่เคยจำ แต่สำหรับคนไทยคนไทยจะจำอย่างเช่น Riam เกิดวันที่6 Riam เกิดวันพฤหัส เวลาที่ถามว่าเกิดวันอะไรคะ จะตอบเป็นวันจันทร์อังคารพุธ เกิดวันพฤหัสค่ะ แต่ถ้าถามว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ จะตอบเป็นตัวเลขเกิดวันที่6ค่ะ ในรัชกาลที่5นำวัฒนธรรมตะวันตกแล้วก็ติดต่อจากชาวต่างชาติทางยุโรป อเมริกาแบบเนี้ยเยอะมากๆนะคะ ตอนนั้น ก็กลายเป็นว่ารับวัฒนธรรมมาเยอะแล้วในช่วงรัชกาลที่5ก็มีการปรับเปลี่ยนสี ที่เราบอกว่าสีแดงหลัวหรือว่าสีครามอะไรแบบนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนให้ชัดเจนตามสากลหรือว่าตามประเทศอื่นๆ ก็เปลี่ยนให้เป็นสีแดงสีเหลือง สีชมพูสีเขียว สีส้มสีฟ้าสีม่วง อย่างเช่นวันเสาร์นะคะวันเสาร์ที่ตอนแรกเราบอกว่าพระเสาร์เนี่ยถูกสร้างขึ้นแล้วก็ห่อด้วยผ้าสีดำหลัว แต่ด้วยความเชื่อตะวันตกที่รับมาบอกว่าสีดำมันเป็นสีของการไว้ทุกข์เวลามีคนตาย ก็จะใส่สีดำใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่า มันดูไม่เข้ากับสากลไม่เข้ากับประเทศอื่น ก็เลยเปลี่ยนให้กลายเป็นสีม่วงทุกวันนี้เราก็เลยได้สีประจำวันเสาร์เป็นสีม่วงนะคะ ก็เปลี่ยนไปให้พูดได้ชัดเจนมากขึ้นไม่ใช่ว่าแบบมันเหลืองส้มผสมเขียวอะไรแบบนี้นะคะก็เปลี่ยนให้ชัดเจนเหมือนในตารางนี้ รัชกาลที่6ก็มีความเชื่อเรื่องนี้ มากๆพอสมควรนะ แล้วก็ให้ข้าราชการ คนที่ทำงานให้ราชการนะ ใส่เสื้อ สีตามวันไปทำงาน และเวลาที่ทำแบบนี้มันกลายเป็นว่าคุณครูก็ต้องใส่เสื้อสีตามวัน และคุณครูก็เอาไปสอนนักเรียนด้วยก็เป็นสิ่งที่สอนในโรงเรียนด้วยนะคะสอนให้นักเรียนท่องว่า1วันอาทิตย์สีแดง2วันจันทร์สีเหลือง3วันอังคารสีชมพู4วันพุธสีเขียว5วันพฤหัสบดีสีแสด หรือสีส้มนะคะ6วันศุกร์สีฟ้า7วันเสาร์สีม่วงกลายเป็นว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6คนไทยเด็กไทยที่อยู่ในโรงเรียนก็ได้ท่องสีประจำวัน ทำให้เรารู้แล้วก็เหมือนมันอยู่ในสมองมาตั้งนานแล้ว ทั้งที่ตอนเด็กๆเรียนก็ท่องไปแต่ก็ไม่รู้ความหมาย พอโตขึ้นมาเราก็โอเคมีความรู้เข้ามากขึ้นว่าใส่สีนี้ในวันจันทร์จะโชคดีใส่เสื้อสีนี้ในวันอังคารจะโชคดีนะคะ ก็มีความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้เพิ่งได้มา หาความรู้เพิ่มมากขึ้นอีก แล้วก็สังเกตเพิ่มมากขึ้นนะคะ เวลาที่เราใส่เสื้อสีประจำวัน เราจะเห็นว่าคนไทยให้ความสำคัญมาก หลายๆคนก็ทำตามความเชื่อนี้ อย่างเช่นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ 9 นะคะ ท่านทรงพระราชสมภพหรือว่าเกิดนะคะ เป็นคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ Riam เนี่ยใช้คำว่าวันเกิด แต่สำหรับพระมหากษัตริย์ จะใช้คำว่าวันพระราชสมภพ อยู่ในวันจันทร์นะคะ วันจันทร์สีที่เป็นเทวดาประจำวัน เป็นสีเหลือง และจะทำให้มีความโชคดีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบนี้นะคะ คนที่ใส่เสื้อไปอวยพรวันเกิด ให้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็เลยใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ หรือว่าตอนนั้นก็จะมีทั้งเสื้อเหลือง มี wristband สีเหลืองนะคะ ก็คือเป็นการใส่ เพราะว่ามีความเชื่อว่าจะทำให้คนที่เกิดวันนั้นอายุยืน มีความโชคดีให้กับเจ้าของวันเกิดนะคะ ทั้งราชินีนะคะ ราชินีในรัชกาลที่ 9 ก็เหมือนกัน พระราชินีในรัชกาลที่ 9 นะคะ หรือว่าภรรยาของรัชกาลที่ 9 ก็เกิดในวันศุกร์นะคะ เทวดาของวันศุกร์ สีประจำวันศุกร์ก็คือสีฟ้า ในวันที่เป็นวันเกิด วันที่ 12 สิงหาที่ในประเทศไทยถือว่าเป็นวันแม่นะคะ ก็จะใส่เสื้อสีฟ้ากัน ทั้งที่ตอนแรก Riam ก็คิดนะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเกี่ยวกับผู้หญิงน่าจะเป็นสีชมพูมากกว่า เพราะว่าบางครั้งเราก็เห็นว่าสีฟ้าผู้ชาย สีชมพูเป็นตัวแทนของผู้หญิง แต่ว่าวันแม่ในประเทศไทยนะคะ ทุกคนจะใส่เสื้อสีฟ้าประดับตกแต่งต่างๆด้วยสีฟ้า เพราะว่าเป็นสีของวันเกิดของพระราชินี ก็คือเกิดวันศุกร์นั่นเองค่ะ คิดว่าคลิปนี้คงตอบคำถามให้กับหลายๆคนได้แล้วนะคะ เกี่ยวกับความเชื่อของวันสีประจำวัน และมันส่งผลกระทบอะไรบ้างนะคะ ทั้งการใส่เสื้อสีตามวัน เพราะคิดว่าเป็นมงคล และมันทำให้คนไทยจำวันเกิดของตัวเองได้ว่าเกิดวันอะไร ไม่ใช่แค่จำวันที่จำเดือนและปีเท่านั้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกับ Riam ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย